คุณรู้ไหมว่า Red Bull ไม่ได้เริ่มจากการขายเครื่องดื่มชูกำลัง แต่เริ่มจากการขายไลฟ์สไตล์ต่างหาก Red Bull ไม่ได้ทุ่มเงินไปกับการโฆษณาแบบเดิมๆ แต่เลือกที่จะสร้างคอนเทนต์และสนับสนุนกิจกรรมสุดขั้ว ตั้งแต่ฟอร์มูล่าวันไปจนถึงการกระโดดจากอวกาศ พวกเขาทำให้แบรนด์กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม อย่าขายแค่สินค้า จงขายเรื่องราวและประสบการณ์ที่ลูกค้าอยากเป็นส่วนหนึ่ง ในยุค AI ที่ทุกคนสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ สิ่งที่ Red Bull ทำคือการสร้าง Community ที่แข็งแกร่ง และนี่คือสิ่งที่ AI ทำไม่ได้ แบรนด์ของคุณกำลังสร้างแค่คอนเทนต์หรือกำลังสร้าง Community ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะสร้าง Community ในยุค AI คุณอาจกำลังพลาดโอกาสสำคัญในการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้การสร้าง Community และใช้ AI เป็นเครื่องมือในการสร้างแบรนด์ ผมได้รวบรวมเคล็ดลับและกลยุทธ์ไว้ให้คุณแล้วที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ